สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง Phanatsasita Phatrit อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ห้อง เจ็ด เลขที่ สิบหก ค่ะ วันนี้หนูจะมาทำคลิปนำเสนอเรื่องรูปหลายเหลี่ยมไปดูกันเลยค่ะ รูปหลายเหลี่ยมคือ รูปทรงเรขาคณิตสองมิติ ที่ประกอบด้วยเส้นตรงตั้งแต่สามเส้นขึ้นไปมาต่อกันเป็นรูปปิด โดยที่ปลายของเส้นตรงแต่ละเส้นจะมาบรรจบกันพอดี และไม่มีเส้นใดตัดกันเอง มีหลายประเภท ได้แก่ รูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม รูปห้าเหลี่ยม รูปหกเหลี่ยม และรูปแปดเหลี่ยม และยังมีมากกว่านี้อีกนะคะ โดยแต่ละรูปมีรายละเอียดดังนี้ รูปสามเหลี่ยมคือ รูปหลายเหลี่ยมชนิดหนึ่งที่มีสามด้าน สามมุม และมีมุมภายในรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สูตรการหาพื้นที่คือ หนึ่งส่วนสอง คูณฐาน คูณสูง สูตรหาความยาวรอบรูปคือ นำความยาวทั้งสามด้านมาบวกกัน หมายเหตุ รูปสามเหลี่ยมบางชนิดเนี่ยอาจจะมีความยาวของแต่ละด้านไม่เท่ากันค่ะ มีหลายชนิดได้แก่ รูปสามเหลี่ยมด้านเท่า รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว รูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า และอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ตัวอย่างคุณสมบัติของรูปสามเหลี่ยมแต่ละชนิด รูปสามเหลี่ยมด้านเท่า คือรูปสามเหลี่ยมที่มีคุณสมบัติดังนี้ค่ะ หนึ่ง ด้านทุกด้านมีความยาวเท่ากันหมด สอง มุมแต่ละมุมมีขนาดเท่ากันคือ หกสิบ องศา สูตรการหาพื้นที่คือ หนึ่งส่วนสอง คูณฐานคูณสูง สูตรการหาความยาวรอบรูปคือ สาม คูณความยาวด้านแต่ละด้าน รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว คือรูปสามเหลี่ยมที่มีคุณสมบัติดังนี้ หนึ่ง ด้านสองด้านเท่ากัน สอง มุมที่ฐานเท่ากันสองมุม สาม มีหนึ่งมุมยอด สูตรการหาพื้นที่คือ หนึ่งส่วนสอง คูณฐานคูณสูง สูตรหาความยาวรอบรูปคือ สอง คูณความยาวด้านประกอบมุมยอดบวกความยาวฐาน รูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าคือ รูปสามเหลี่ยมที่มีด้านแต่ละด้านไม่เท่ากันเลย มีสูตรหาพื้นที่เหมือนกับรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า และมีสูตรหาความยาวรอบรูป
คือ
นำความยาวทั้งสามด้านมาบวกกัน รูปสี่เหลี่ยมคือรูปหลายเหลี่ยมที่มีสี่ด้าน สี่มุม มีสูตรหาพื้นที่ที่แตกต่างกันไปในแต่ละชนิด สูตรหาความยาวรอบรูปคือ ผลรวมของความยาวทั้งสี่ด้าน มีหลายชนิดได้แก่ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า และอื่นๆอีกมากมาย โดยแต่ละชนิดมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันค่ะ ตัวอย่างรูปสี่เหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส คือรูปสี่เหลี่ยมที่มีคุณสมบัติดังนี้ หนึ่ง ด้านทุกด้านยาวเท่ากัน สอง มุมทุกมุมเป็นมุมฉาก สาม ด้านตรงข้ามขนานกัน สี่ เส้นทแยงมุม ยาวเท่ากันและตัดกันเป็นมุมฉาก สูตรหาพื้นที่คือ ด้านคูณด้านหรือด้านยกกำลังสอง สูตรหาความยาวรอบรูปคือ สี่ คูณด้าน เนื่องจากด้านทุกด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากันค่ะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าคือรูปสี่เหลี่ยมที่มีคุณสมบัติดังนี้ ด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน ด้านตรงข้ามขนานกัน มุมทุกมุมเป็นมุมฉาก เก้าสิบ องศา เส้นทแยงมุมยาวเท่ากัน แต่ละเส้นแบ่งครึ่งกันและกัน สูตรหาพื้นที่คือกว้างคูณยาว สูตรหาความยาวรอบรูปคือ สองคูณกว้างบวกยาวค่ะ รูปห้าเหลี่ยมคือรูปหลายเหลี่ยมที่มีห้าด้าน ห้ามุม มีสูตรการหาพื้นที่ที่ต่างกันไปในแต่ละชนิด สูตรหาความยาวรอบรูปคือ ผลรวมของความยาวด้านทั้งห้าด้าน มีหลายชนิดได้แก่ รูปห้าเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าและรูปห้าเหลี่ยมไม่ปรากฏค่ะ รูปหกเหลี่ยมคือ รูปหลายเหลี่ยมที่มีหกด้าน หกมุม มีสูตรการหาพื้นที่ที่แตกต่างกันไปแต่ละชนิด สูตรหาความยาวรอบรูปคือ ผลรวมความยาวของด้านทั้งหกด้าน ต่อมานะคะ เราก็ลองมาทำกิจกรรมตอบถามเพิ่มความเข้าใจกันดูค่ะ ถ้ากลัวตอบไม่ทัน สามารถกดหยุดคลิปเพื่อตอบก่อนได้นะคะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจเนื้อหาในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ